สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธรรมญาณีแซ่หางค่ะ จากโรงเรียนปลายทางโรงเรียนบ้านแม่มงเย้าค่ะ ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงรายค่ะ และท่านนี้ก็คือคุณครูพี่เลี้ยงของหนูค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดลยาขันเวชนะคะ เป็น ครูและก็รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่มงเย้าค่ะ
ค่ะหลังจากที่ได้รู้จักดิฉันแล้วก็คุณครูพี่เลี้ยงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่กิจกรรมของเรากันเลยนะคะ กิจกรรมของเรานะคะมีชื่อว่าเรนิชา เรนิตนะคะมาจากเลขาคณิต ชานะคะมาจากใบชานั่นเองค่ะ อัตลักษณ์เชิงพื้นที่ที่เราเลือกมาทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือชา เพราะว่าชานะคะเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของคนในชุมชน ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการปักผ้าของเย้าค่ะ เพราะว่าคนในชุมชนนะคะ ส่วนมากแล้วเป็นชาติพันธุ์เย้านะคะ เราก็เลยเลือกการปักผ้ามานั่นเองค่ะ ส่วนกลุ่มสาระที่เราเลือกมาบูรณาการนะคะ ก็จะเป็นการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ และคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ แหล่งเรียนรู้ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นโรงชา โดยโรงชานะคะจะมีอยู่ในชุมชนเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ที่เราเลือกมาก็จะเป็นโรงชาของพ่อหลวงนั่นเองค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้โรงเรียนสามารถเดินทางได้สะดวกนั่นเองค่ะ และการปักผ้านะคะ เราจะ เรียนรู้จากคนในชุมชนค่ะ เพราะว่าคนในชุมชนนะคะ ก็ทำกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าหลังๆนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะ เพราะว่ามีงานที่มากขึ้นและแบบไม่มีใครสืบทอดนะคะ เราก็เลยจะไปเรียนรู้แล้วก็เอามาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ส่วนระดับชั้นที่เราเลือกนะคะ ก็จะเป็นระดับชั้นป .4 ค่ะ มาตรฐานตัวชี้วัดที่เราใช้นะคะ จะเป็นของรายวิชาคณิตศาสตร์ค3.1 ป 4/1 นำรูปเลขาคณิตนะคะ มาประดิษฐ์เป็นลวดลายต่างๆ และอีกมาตรฐานหนึ่งนะคะ มาตรฐานของการงานอาชีพค่ะง 1.1 ป 4/2 ทำงานบรรลุเป้าหมายที่วางไว้อย่างเป็นขั้นตอน ด้วยความขยันอดทนรับผิดชอบและซื่อสัตย์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปดูในส่วนของแผนการเรียนรู้นะคะ กิจกรรมเรนิชาค่ะ โดยจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนนะคะสามารถอธิบายวิธีการทำพวงกุญแจได้อย่างถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถออกแบบลวดลายเลขาคณิตได้อย่างสร้างสรรค์ 3. นักเรียนทำงานบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ด้วยความขยันอดทนและรับผิดชอบ ค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ขั้นนำเราใช้ทั้งหมด 5 นาทีนะคะ โดย ขั้นนำนะคะเราจะ สำรวจความรู้ของนักเรียนก่อนนะคะ เกี่ยวกับการทำชา การปักผ้าของเย้าหรือว่าจะเป็นเรื่องของเลขาคณิตนั่นเองค่ะ ว่านักเรียนมีความรู้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะมีการเชื่อมโยง ความรู้เข้าสู่กิจกรรมการเรียนรู้เลนิชานั่นเองค่ะ ขั้นสอนนะคะเราก็จะใช้เวลาทั้งหมด 50 นาทีนะคะ โดยครูนะคะจะมีการอธิบายในเรื่องของอัตลักษณ์และจุดเด่นของชุมชน แล้วก็จะมีการเชิญวิทยากรนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำชา การปักผ้านะคะ แล้วก็ หลังจากที่วิทยากรให้ความรู้เสร็จนะคะครูก็จะมีการอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรขาคณิตนะคะ ว่ามีรูปทรงรูปร่างอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะออกมาหยิบกระดาษคนละ1แผ่นนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ออกแบบลวดลายการปักผ้าของตนเอง โดยใช้รูปเรขาคณิตนั่นเองค่ะ โดยหลังจากที่นักเรียนออกแบบเสร็จนะคะ เราก็จะให้นักเรียนนะคะ ออกมาหยิบชุดการปักผ้านะคะ จะมีผ้าแล้วก็จะมีเข็มแล้วก็มี ได้นะคะ โดยนักเรียนนะคะ สามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยค่ะคนละ1ชุดนะคะ แล้วก็ลงมือปักผ้าตามที่ตนเองได้ออกแบบไว้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากที่ปักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเป็นพวงกุญแจ แล้วก็นำชานะคะใส่ไว้ข้างในนะคะ เพื่อให้มีความหอมนั่นเองค่ะ หลังจากที่ทุกคนนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้ทุกคนนะคะได้ออกมานำเสนอผลงานนำเสนอชิ้นงานของตนเองหน้าชั้นเรียน แล้วก็ได้ให้นักเรียนนะคะ เขียนสรุปอธิบายวิธีการทำพวงกุญแจนะคะ ลงในใบงานเรนิชานั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นขั้นสรุปนะคะ เราจะใช้เวลาทั้งหมด 5 นาทีนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่าได้เรียนรู้อะไรจากกิจกรรมเรนิชา และสามารถนำความรู้นี้นะคะ ไปต่อยอดหรือว่าไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับการวัดและประเมินผลนะคะ เราจะวัดตามจุดประสงค์นะคะ ด้วยการตรวจใบงานเรนิชา แล้วก็ตรวจใบงานการออกแบบลวดลายของนักเรียนนะคะ ว่ามีความสร้างสรรค์หรือว่ามีความแปลกใหม่หรือไม่นะคะ แล้วก็มีการสังเกตพฤติกรรมการทำงานของนักเรียนนะคะ ว่ามีความขยันอดทน มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับ หรือว่าต่องานที่ทำ หรือไม่นะคะ
จากผลการประเมินการออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะตัวนักศึกษามีความรู้ความสามารถนะคะในการออกแบบ สามารถ เชื่อมโยงหลากหลายกลุ่มสาระให้เข้ามาใน แผนการจัดการเรียนรู้ ที่ทำให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ได้นะคะ และที่เห็นได้ชัดเจนก็คือสามารถดึงภูมิปัญญาท้องถิ่น จากปราชญ์ชาวบ้านนำมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนได้ดี สิ่งที่โรงเรียนอยากให้นักศึกษาได้พัฒนาต่อยอดไปก็คือ โรงเรียนเรามีแหล่งเรียนรู้ซึ่งเป็นสวนชาเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน และ ของชุมชนเราด้วย ถ้านักศึกษาสามารถนำ แหล่งเรียนรู้ตรงนี้มามีส่วนร่วมให้มากที่สุด ก็จะเป็นประโยชน์และก็จะนักเรียนของเราก็จะสามารถประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปหาออกไปหาที่อื่น นักเรียนที่ลำบากยากจนก็สามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ และสามารถเป็นทักษะอาชีพได้ในอนาคตค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเลนิชานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังและรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ